เขาทำเทียมนะคะ
เนื่องจากว่า ลิฟต์มันยังไม่เสร็จ 100%
เอาน้ำหมดละน้ำมันไม่ไหลละ
ตรงนี้เปิดน้ำตกแล้วก็ปิดนะคะมีเวลาเปิดปิดน้ำตก
น้ำตกเรา
อ๋อนี่เปิดไม่น้ำตกแล้วไม่ใช่
เปิด 10 โมงเช้าจน4 โมงเย็น
อ๋อเปิดน้ำตก10 โมงเช้ายัน4 โมงเย็นนะคะ
มันจะตกเป็นเวลาเพราะว่าค่าไฟเราชั่วโมงละ 5,000
แต่ เราก็จะนั่งรถอย่างนี้นะคะพาเรามาเที่ยว แล้วแต่ทำบุญ
อ๋อ
องค์พระใหญ่เราแกะจากหินภูเขาล้วนๆหน้าตัก 25 เมตรสูง 35 เมตร
สูง35กว้างเท่าไหร่นะคะ53แค่
กว้าง 25หน้าตัก 25สูง
หน้าตัก25
35 โทษครับพี่ขออนุญาตหมุนนิดนึง
สูง 35 ค่ะ
ได้ ได้อะไรเขาขออนุญาตคนข้างหน้า
โอเคครับ
<laughs> อันนี้บอกได้
เราเอาวิวสวยๆกันไปด้วยน้ำตกนี่นะคะ ไปมองไปรอบๆ ตรงนี้ก็จุดกราบขอพรนะคะ พระพุทธยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นพระใหญ่ก็องค์เท่าเกือบภูเขาเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะนี่เป็นลาน
เนื้อเป็นสีดำเพราะเราอัดเงา
จะมีรถจะพาเราเข้ามากราบขอพรด้านในนะคะ
ภูเขาลูกนี้เมื่อก่อนเป็นแดงครับ
บอกจากเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล
แล้วเราก็ปาดเข้ามา
สุพรรณบุรีนะคะดำริ
อันนี้เราเจาะโพรงเพื่อประโยชน์
มาสร้าง เส้นทางเดินก็เป็นเส้นทางพุทธธรรมนะคะ
เจาะเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่เราเจาะตรงนี้เพื่อประโยชน์เวียนเทียนและแขกพระเจ้าห้าพระองค์ขึ้นมา
เส้นทางเดินบนสกายวอล์ก
ส่วนพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
แล้วบอกที่สัตว์กวนอิมพันมือนะคะ
เขาเชื่อว่าตรงนี้คือหัวพญานาคเขาก็เลยเอาพ่อปู่แม่ย่ามาถวาย
อ๋อตรงนี้
ให้คนได้กราบไหว้
เป็นหัวเหรอ
เป็นหัวพญานาค
ชื่อว่าเป็นหัวพญานาคเหรอครับ
เชื่อว่าเป็นหัวจะเอาพ่อปู่แม่ย่ามาถวาย
ใช่ครับเพราะว่าองค์พญานาคครอบงำ
สาธุครับพ่อปู่แม่ย่า ประทานพรลูกหลานนะจ้า
แล้วจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับที่นี่คือพระแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณีนะคะ
คนนิยมมาขอพรกันเยอะมาก
ศักดิ์สิทธิ์
ชุดพวกนี้เป็นพันๆชุดนะครับที่เขา ประสบผลสำเร็จแล้วก็นำมาถวาย ไม่มีของเราแม้แต่น้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยของพวกนี้
ตรงนี้นะคะที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากคือพระแม่ธรณีที่อยู่ในตรงนี้นะคะ
น้ำดองของ ทั้งหลายเลย ของที่เขาสำเร็จแล้วก็นำมาถวาย
ในถ้ำด้านใน สำเร็จแล้วคนก็จะนำชุดนำของมาถวายไม่มีของจากทางวัดเลยนะคะ
ชุดนี้แกะไม่ทันเป็นเก่า
สาธุ
ตรงนี้เป็นภาพน้ำตกที่ไหลจากธรรมชาติจะตกปลายฤดูฝนทุกปีครับตกในช่วงนี้
อันนี้เราก็จะออกจากถ้ำแล้วนะคะ
ส่วนสกายวอล์กจะยาวมาถึงแทงน้ำนี่ครับแล้วก็ลงช่องนี้เลย
เป็นอุโมงค์
โครงการแล้วเสร็จปี 68
ปี68จึงจะเสร็จนะคะ
ครับมันเป็นงบ3 จังหวัดภาคตะวันตก
เมื่อช่วงปีใหม่นั่นคือเปิดทดลองใช้แล้วก็เปิดให้ชมเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ
มันต้องมาทีละ
ประชาชนใน5 วันตอนนี้ปิดนะคะมาชมมากราบพระใหญ่ขอพร
ใช้เวลา 3-4 ปีที่จะแล้วเสร็จ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำตรงนี้ได้ค่ะ นี่อาจจะมองเห็นเลยนะคะเนี่ยสกายวอล์กนะคะ ใหญ่เท่าภูเขาเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีเจดีย์อยู่